อันนี้ฝากนะ
เด็นหนึ่ง
ไม่ต้องตอบ
ครับ
ฝากถาม
แต่คุณผมมีนิดนึง มีสายโทรเข้ามาหาผม
ว่า
บอกว่า พี่ลองไปดูผลตรวจบริเวณศีรษะเนี่ย เขาบอกว่ามันมีท้ายขวดไวน์เนี่ยได้มีการเหมือนกับตีเข้าหัวประมาณ 7-8 ครั้ง แต่ตรงนี้ ผมพยายามติดต่อว่าเอ๊ะ คุณเป็นใครอะไรยังไงเขารีบตัดสายออกเลยเขาบอกว่าให้พี่รีบไปดูผลตรงนี้ แล้วก็ไปดูว่าศพเนี่ย
เฮ้ย
มีรอย
คุณได้เห็นรูปใช่ไหม
ฟกช้ำไหม ผมยังไม่เห็นเลยตอนนี้ผมยังไม่เห็น
อะไรคุณทนายกุ้ง
จริงๆครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามา ในคดีนี้แล้วก็เพิ่งเดินนับหนึ่งจริงๆครับท่านแต่ทีนี้ในส่วนของผมเองเนี่ย ผมได้มีโอกาสได้คุยกับคุณไทยนะครับคุณไทยบอกว่า
เพราะคุณไทยเป็นคนแรกๆที่เห็นร่างน้อง
ใช่ครับคุณไทยบอกว่า ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีความช้ำมีการช้ำนะครับส่วนด้านขวาเนี่ย อันนี้ขออนุญาตพูดคืออาจจะน่ากลัวหน่อยคือตา
อ่าฮะ
ถลนออกมา
ค่ะ
นะครับก็ทางนี้ก็ยังปกติแต่ว่าในด้านขวาเนี่ย อันนี้ผมยังไม่เห็นศพคุณหมอพรทิพย์ถึงอยากจะเห็นภาพ นะครับตรงนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่
นี่จะเป็นประเด็นใหม่เลยนะคุณผู้ชม ถ้ารอยช้ำนั้นมันเกิดจากขวดไวน์จริงๆนะนี่คือประเด็นใหม่เลยนะ
ครับแต่ตรงนี้อันนี้ผมขอแจ้งนิดนึงว่าอันนี้เป็นสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาหาผม เองแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใคร
แต่คุณมีเบอร์เขาอยู่ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้มันเยอะมากจนต้องไล่หาใหม่อีกทีหนึ่ง
ไปไล่มาเดี๋ยวนี้เลย
นะครับเดี๋ยวคงต้องขอบอกว่าท่านที่โทรมาหาผมวันนั้นขอความกรุณาถ้าเกิดจบรายการแล้วโทรหาผมอีกทีก็ได้นะครับ
คุณมาตั้งกี่วันแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคุณยังไม่เห็นหลักฐานอะไรสักอย่างจริงๆหรอ
คือตอนแรกนี่คุณแม่ยังไม่แต่งใบทนายให้ผมตอนนั้นผมไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับคุณแม่เพิ่งมาแต่งตอนที่โหนกระแสนี่แหละครับ แล้วผมก็คุณแม่ก็มาป่วยด้วยช่วงนั้น ก็เลยไม่ได้คุยกันก็มีแต่โทรศัพท์คุยกันอย่างเดียว นะครับก็เลยเป็นปัญหาที่ผมยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ตอนนี้ผมก็เลยต้องอาศัยทางกรรมาธิการ
โอ้โห ข้อมูลตรงนี้คุณแม่ทราบหรือยัง
ยังครับนี่ผมเพิ่งทราบวันนี้ แล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์นั้นผมทราบมาเมื่อ 2วันที่แล้ว
โอ้นอนไม่หลับเลยนะเนี่ยพอรู้ข้อมูลนี้คือนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
เมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ยังไม่เห็นภาพนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าในส่วนของแต่ว่าที่ พิสูจน์หลักฐานเขาไปงมเจอ ขวดไวน์เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่ามีกี่ขวด